อันนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ ป้า เด็กน้อยมาอาบน้ำทุกคนเลยลังเลิกโรงเรียนบ่นี่เนาะ อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าตัว อ่าเก๊กใส่เลยเนาะอันนี้ โดยสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ ก็ช่วงสีสวยๆทุกคนเลยเนาะ คือทางสาวมุกดาวันกะ อ่า ได้บุกดงพงพนา <laughs> ไปอีก หมู่บ้านหนึ่งเนาะทุกคนเลยเนาะ ค่อนข้างว่า หนทางก็โอ้โหย สั้นแล้วก็ อ่าขมหวยขมห้องเนาะทุกคนเลย อ่าเป็นเทื่อแรกเนาะที่สาวมุกดาวันได้มา อ่าเซโปน อยู่ทางเหนือเฮาพี่แหละทุกคนเลยเนาะ บ้านผู้ไทยเนาะโดย <laughs> มาบ้านผู้ไทยก็เว้าเสียงผู้ไทยเนาะ อ่าทุกคนเลย ป้าคักแท้นี่เนาะ อืมอาบน้ำเซอันนี้บ่แม่นน้ำเซนี่เนาะ ป้า คือทางสาวมุกดาวันกะ อ่าย่างลงมาเนาะทุกคนเลย นี่เนาะ อันนี้เพิ่นก็จะเอารถข้าม อ่าข้ามไปในนี้เลยบ่นี่เนาะ อ่าโต อืม คุณน่ะทุกคน <laughs> ขันสาวมุกดาวันย่างไปซี่สาวมุกดาวันก็ยังรู้สึกเสียวเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขันช่วงยามแลงเนาะเพราะว่าน้ำมันก็ อ่า บ่หลายปานใดเนาะ น้ำก็โอ้ใสขนาดเลยเนาะ อืมทุกคนเลยดูเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮา อ่าทุกคนเลยแต่อยากมาอยู่พี่เนาะ <laughs> คักอีหลี ตอนนี้เฮาก็กำลังข้ามครัวเนาะ ข้ามมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ทางนั่นก็เป็นฝั่งที่เฮามาเนาะทุกคนเลย เฮาก็ พูดเนาะสิขึ้นไปพูด ป้า ขวงเซทุกคนเลยครัวย่ำบัดย่ำผลมามันสิบ่ไปเบิดเลยบ่นี่เนาะ อืม แล้วทุกคนเลยทางเฮาก็ให้อ้ายเพิ่นพามาเนาะ เพราะว่าทางเฮาก็บ่ฮู้ทางทุกคนเลย นะสำบายดีเด้อบ่าวถาวรเนาะ โดยสำบายดีเนาะ เออ
เมืองแพงเป็น
เดี๋ยวทุกคนเลยเนาะเบิ่งตอนรถเพิ่นมาเนาะ เออ คือปิดตาย้านแท้นี่เนาะ
ไปยังไง
อ่าขวมเซ
เดินตลาดได้ เดินตลาด
อ่าเอาเฮือบ่เนาะเฮือหาปลาบ่เนาะ อ่า โดยอ่ะสบายดีเด้อมานำกันเนาะโดยสบายดีเนาะ อันปกติหาเพิ่นอันนั้นบ่เพิ่นลงมาอาบน้ำในนี่บ่
เลยมาแล้ว
เออแม่นนั่นตอนแรก
เอ อน้ำใสอันนี้บ่น้ำเซน่ะ
อืมนั่นเจ้
ว้า พามาเบิ่งใกล้ๆทุกคน อืมคักอีหลีทุกคนเลยน้ำใสใสเนาะ ทุกๆอ่ามื้อกับแบบ ชาวบ้านนะเพิ่นก็มามาอาบน้ำในนี่เลยทุกคนเลย
ไป
อืม
เขาเฮ็ดไหมอันนี้ฮะ
บัดยามฝนมันบ่ไปเบิดเลยบ่ขัวนี่น่ะไปบ่
ไป ไปบรรณมากนะ
โอ้อันนี้คือเฮ็ดแบบอยู่ชั่วคราวซื่อๆบ่
แบบเออยามยามอันนี้ยามเดือนสี่เดือนห้านี่สิ
โอ้เอ้าถ้าสมมุติว่ายามแล้งมาบัดเพิ่นเที่ยวทางไหนซะ
ขี่เหือ
ขี่เรือขี่เรือข้ามมาพี่บ่
แม่นน่ะ
อ่าทุกคนเลย คือช่วงยามฝนน้ำก็สิเต็มเบิดได้นี่เนาะ
น้ำนี่กับบุบกได้มาใส่เนาะ
อืมทุกคนเลย คักอีหลี
ปลานี่สีลายหรือเปล่า
คือยามฝนก็
ใช่ บ่ได้
ต้องใส่เรือเนาะอยู่ในนี้ แต่ว่าอันนี้หาแบบเพิ่นเฮ็ดครัวข้ามชั่วคราวแบบช่วงยามแล้ง ก็คือยามฝนโอ้ไปเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวทางสมุกตะวันสิพาไปเบิ่งทางนี้เนาะ
พอมาคิดนาที
อ่า อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของชาวบ้านทุกคนขึ้นไปทางพุ่นก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ อ่าตัว ขวมน้ำเซมาเนาะอันนี้ อืม บ่อนหาปูหาปลาเพิ่นบ่อันนี้เนาะ เดี๋ยวสมุกตะวันสิพาไปเบิ่งทุกคนเลย อืมน้ำไหลแห้งแท้นี่เนาะ มาส่งแรงๆแบบนี้น้ำมันบ่ค่อยหลายปานใดทุกคนเลยเนาะ เพราะว่าแบบมันยังบ่แม่นยามฝน อืม เป็นเทื่อแรกเนาะทุกคนที่ได้มาแล้วก็ได้เห็นแบบ อ่า ธรรมชาติแบบนี้เนาะ ขุดเนาะอันนั้นก็สิเป็นแบบ อ่า เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรของชาวบ้านเนาะ เดี๋ยวทุกคนเลยเนาะ โอ้ อืมน้ำไหลแห้งแท้เนาะ น้ำใสใส โอ้โต นี่แหละเนาะทุกคนธรรมชาติอยู่เซโปน <laughs> น้ำเซ อ่าโต อยู่ทางพี่เพิ่นบ่มีน้ำใช้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะทุกคนที่อ่ามาอาบน้ำเซเนาะ เดี๋ยวรอติดตาม คลิปต่อๆไปเนาะทุกคนในทางสมุกดาวันกะ เพิ่นแหละเนาะสิขึ้นไปทางหมู่บ้านเพิ่นแหละ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมา ตอนนี้เราก็อยู่ในอ่าเราก็ฮอด น้ำเซเนาะ เดี๋ยวเราสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงทุกคนเลย อืม อันนี้บ่อนหาปูหาปลาเพิ่นบ่อันนี้เนาะ อ่าเพิ่นขี่รถไปเลยทุกคนเลย ไปไสเด้อันนี้เนาะ อืม อ่าขึ้นไปเลยทุกคนเลยบ่เนาะค่อนข้างมาแตะทางขึ้นก็ชันชัน คันยามฝนนี่โอ้ย เที่ยวบ่ได้เลย อืม โอ้ มีทางกระเต่ากระตาสะบอกสมบูเนาะทุกคนเลย อืม เดี๋ยวเราสิมาถามน้องสาวเนาะ อ่าอีหยังนี่เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะ ป้า เด็กน้อยมาอาบน้ำทุกคนเลยหลังเลิกโรงเรียนบ่นี่เนาะ อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าตัว อ่าเก๊กใส่แหละเนาะอันนี้ อ่าอีหยังอันนี้เนาะ บรรยากาศเด็กน้อยเลิกโรงเรียนมามาอาบน้ำอยู่พี่ทุกคนเลยเนาะ เป็นน้ำเซเฮานี่แหละ อ่า แต่ว่าภาษาอย่างเนาะสามโมงแล้ววันบ่ฮู้เรื่องเลยเนาะ อ่าทุกคนเลยเนาะ ไปจักหมอแหกแต่กระโปะเนาะอันนี้ อ่า อีหยังเสือหานะแท้เต็มหมดเลยเนาะมาซักมาตากอยู่พี่บ่อันนี้เนาะ อ่าฮะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพรทุกคนเลยเนาะทั้งมาซักมาตากอีหยังอยู่พี่ เออตัว โดยโดยอ้า ไปได้ได้บาทาบอนจะมาพี่ความรู้สึกในใด
ความ
เคยเห็นอยู่บ่เคยมาอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเคือเนาะ
เลย
เออเป็นเป็นตะม่วนบ่
ตั้งแต่เกิด แต่ม่วนอยู่ คิดเห็นแต่ข้าวยังน้อย
โอ้ ครั้งน้อยจะเป็นไปชีบ่ครั้งน้อยนะ
แม่น
โอ
เลิกโรง้เรียนมาแล้วไปดินน้ำ
โดยโดยโดย เคยมาอาบอยู่บ่น้ำเซเนี่ยฮะ
เคย
เคยบ่
โดย
มาอาบในนี่เห็นได
โดย
โอ้เอาขึ้นมาไก่แท้
อ๋อเฮามาอยู่นำละสาวเด้
อ๋อมาอยู่น้ำนาสาว
ลงมา
อ้าวอยู่พี่บ่มีน้ำบ่เพิ่นขึ้นมาอาบน้ำเซ
บ่อยู่นี่บ่มี
เอาน้ำใส่น้ำหยังเพิ่นได้ซะ
เราไปติ๊กน้ำห้วย
เอาน้ำห้วย
โดย
น้ำนี้นะ
บ่น้ำห้วยอยู่เทิง
อ๋อน้ำใส่ก็ตั้งห้าอีก
โดย
อันนี้เฉพาะแบบน้ำอาบเขาเจ้าบ่
โดย
โอ้ แต่ในในหมู่บ้านนี้สระมีไฟฟ้าอยู่บ่
มีไฟฟ้า แต่แบบน้ำเขาบ่มีน้ำใช้หั้นนะ
อื
แบบ
ม
มันสูงแล้วนะเขาถังบ่ฮอด
โอ้อยู่มุมสูงเนาะ
โดย
บ่แม่นอยู่ภูบ่เนาะ
แม่นอยู่ภู
อยู่ภูแม่นบ่
โดย
โอ้ ทุกคนเลย บ่มีน้ำใช้เนาะต้องใช้แบบ น้ำใช้ก็ต้องใช้แบบน้ำห้วยน้ำห้อง
โดย
เป็นน้ำอาบน้ำเซโอ้ทุกคนเลย
โดย
นี่แหละเนาะเป็นน้ำอาบ อ่าของไทบ้านอย่างก็น้องละ
บ้านสะแกง
บ้านสะแกง
โดย
โอ้เมืองเซโปนเท่านี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อืมโดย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  นี่แหละทุกคนเลยเนาะ อ่า อยู่ทางพี่เฮงโหดเนาะ อ่า มีแต่ไฟฟ้าแต่ว่าน้ำใช้หาจะอาบเป็นพวกจะใช้เป็นน้ำเซแล้วก็อ่าน้ำน้ำใช้แบบในครัวเรือนจะใช้น้ำห้วยเนาะทุกคนเลย เดี๋ยวทางสมุกดาวันกับสิพาเข้าไปเบิ่งอ่า ในหมู่บ้านเนาะ คือตอนนี้สมุกดาวันก็สิอัปเดตให้คร่าวๆเบิ่งสิประมาณนี้ก่อนเนาะทุกคนเลย พูเนาะ เบิ่งครัวสมุกดาวันก็ยังเสียวเลยเนาะ <laughs> โดยอ่ะพ่อแม่พี่น้องในทางสมุกดาวันก็สิขอตัวอำลาพระจากเนาะ ทางเฮาก็สิขอตัวลาก่อนสบายดีเด้อน้องน่ะโดยสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็รอเบิ่ง อ่าคลิปตอนต่อไปเนาะทางสมุกตะวันก็สิอัปเดตอ่าให้คร่าวๆเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีเนาะ